สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันนะคะ สั่งปิดวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาแม่ก็ เหมือนเดิมค่ะ ดูแลลูกๆนะคะ จากในบ้านออกมาข้างนอกบ้านให้อาหารพวกเขานะคะ จะมีใครบ้างนี่ คำแก้ว จำปา จำปี แม่เฟื่อง แม่ดำ อันนี้ก็ชาเย็น ชาเย็นก็มา <laughs> ตื่นขึ้นมาเขาก็มาหาบัวขาวแล้วนะคะ ชาเย็น เป็นปกติเลยทุกวันนี้ แม่ดำ แม่ดำ นี่แม่ดำ น้ำใส บรรยากาศเมื่อเช้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ อากาศจะเย็นๆช่วงเช้า อันนี้ อาฟู่นะคะ อาฟู่แต่งตัว เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆ จ๊ะเอ๋ หล่อๆกันทั้งนั้นเลย เขามองอะไรรู้ไหมคะ เขามองชาเย็น เขามองชาเย็นใหญ่เลยค่ะ เขามองแบบ ไม่เคยเห็นเนาะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่ว่าชาเย็นก็ตัวเท่าๆกับพวกเขานั่นแหละค่ะ พวกเขาก็คงจะคิดว่า เอ๊ะ ตัวอะไรประหลาดจัง ตัวเท่าๆฉันเลย แต่ว่า <laughs> ทำไมหน้าตาไม่เหมือนฉัน คงจะคิดนะ คงจะคิดนะ มีแต่ตัวผู้นะคะเนี่ย นี่ เรียงรายอยู่นี่มีแต่ตัวผู้ที่ทำหมันแล้วดูเสือน้อยนะคะ โอ้ย เสือน้อยเขาเก่งค่ะ ทุกวันนี้ น้ำหนักขึ้น ตัวอ้วนขึ้นด้วยนะคะ กินวิตามินค่ะ กินวิตามินที่คุณยายหมอส่งมาให้ ส่วนแม่ไฝเมื่อเช้านี้ก็ขี้อ้อนมากค่ะ แม่ไฝดูกระฉับกระเฉงมากนะคะ นุกก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ด้วย เพราะว่ามือถือก็เอาไปชาร์จแบตต่อ อันนี้ก็จะเป็นมูมู แม่น้ำใส กินน้ำในอ่างบัว ไม่มีบัวละค่ะ มีแต่น้ำ น้ำใสๆนี่แหละ เด็กๆจะมากินน้ำตรงนี้นะคะ มากินน้ำตรงนี้ เขาก็ชอบมากินตรงนี้ค่ะ มากินน้ำตรงนี้กัน วันนี้ก็เที่ยงนี้ต้อง วันนี้ไปโรงเรียนอยู่นะคะ ไปโรงเรียนอยู่ช่วงเที่ยงก็จะปิดกล่องช็อกกันนะคะ ช่วงเที่ยงก็จะปิดกล่องช็อกกัน ก็เราเหนื่อยมาทั้งเทอมแล้ว ก็มีปิดกล่องช็อกกัน ว่ายังไงน้ำใส แม่น้ำใสนี่ก็ทำหมันแล้วนะคะ ทำหมันแล้วสบายชิวๆเลย เก่งมากเลย วันหยุดก็ ถึงจะไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกค่ะ <laughs> ลูกเยอะ มีแต่วางแผนจะทำนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็โอ้หลายอย่างค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ทำคลิปให้ชมทำอะไรบ้าง ปัดกวาด กรงนี่จะต้องปัดกวาดทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะคะ กรงของเด็กๆข้างบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะได้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ มองอะไร มองอะไรคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ลูกอ่อนนะคะ เมื่อวานนี้ไป ตอนเลิกเรียนนะคะตอนเรียนก็ได้แวะไปดูเด็กๆนะคะ แม่ลูกดูสิคะกินนมกันอุ้ย กินนมกัน ดูสิ เด็กๆน่ารักมากนะคะ ท่านใดอยากเมตตารับน้องไปเลี้ยงนะคะ ติดต่อนุกได้เลยนะคะ น้องเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่6ตัวเลยค่ะ ตัวเมียมีแค่ประมาณ3เขาเอาไปเลี้ยงแล้ว1ตัวนะคะ เขาก็คงจะเป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกันนะคะ เอาน้องไปเลี้ยง ดูสิมีแต่ตัวอ้วนๆน่ารักดูสิ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้า ท่านใดอยากเลี้ยงน้อง อยาก เอาน้องไปดูแลนะคะ ติดต่อนุกมาได้เลยนะคะ ดูที่ตัวนั้นไม่เหมือนเพื่อนเลย สีน้ำตาลตัวนั้นอ้วนมาก น่ารักมาก แล้วก็เป็นตัวผู้ด้วย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ